สวทช โดยนาโนเทคจับมือสอวช ลงนาม MOU จัดทำแผนที่นำทางการวิจัยและพัฒนานาโนเทคโนโลยี เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือกันครั้งสำคัญในการขับเคลื่อนระบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของประเทศไทยกันค่ะ โดยล่าสุดสำนักพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช โดยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาตินาโนเทคภายใต้อว และสอวช จัดพิธีลงนามความร่วมมือโครงการจัดทำแผนที่นำทางการวิจัยและพัฒนานาโนเทคโนโลยีของประเทศไทย พ.ศ. 2569 ถึง 2573 ภายในงานได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ศิริฤกษ์ทรงวิไลประธานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมในงานพร้อมกล่าวปาฐกถาค่ะพร้อมด้วยดร.อุรชาลักตานนท์ชัยผู้อำนวยการศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาตินาโนเทคและดร.สุรชัยสถิตคุณารัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโดยแผนที่นำทางการวิจัยและพัฒนานาโนเทคโนโลยีของประเทศไทยจะมีบทบาทสำคัญค่ะสามารถประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมที่หลากหลายโดยเฉพาะใน3อุตสาหกรรมนำร่องคือการแพทย์และสุขภาพมูลค่าสูงพลังงานสีเขียวและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและเกษตรอาหารเพื่อความยั่งยืนพร้อมยกระดับผลงานวิจัยสู่การใช้จริงในทุกภาคส่วนโดยนาโนเทคโนโลยีจะมีศักยภาพที่สำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งอนาคตไม่ว่าจะเป็นในด้าน Future Food Semiconductor รวมถึงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อมุ่งสู่ Net Zero Greenhouse Gas Emission เพื่อให้เกิดการบูรณาการให้ใช้ประโยชน์จากการวิจัยและพัฒนาให้เห็นเป็นรูปธรรมต่อไปในอนาคตอีกด้วยค่ะ
แผนที่นำทางด้านการวิจัยฉบับนี้เป็นฉบับที่ 4 แล้วนะคะ ก็ฉบับที่ 3 เนี่ยสิ้นสุดไปเมื่อปี 2564 นะคะสำหรับฉบับนี้เนี่ยเราวางแผนว่าจะทำเป็น2เฟสด้วยกันนะคะ ก็คือ 2571 จนถึง 2575 โดยที่มีช่วงเปลี่ยนผ่านคือ 2569 ถึง 2570 สาเหตุที่ทำเป็น 2 เฟส เพราะว่าก็จะได้ล้อกับแผนววนของประเทศด้วยค่ะก็ในส่วนของแผนฉบับนี้นะคะ ก็จะรวม stakeholders ที่เกี่ยวข้องทางด้านนาโนเทคโนโลยี เพราะว่าปัจจุบันก็เป็นเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่ามากกว่า 20 ปีแล้วนะคะ เน้นในเรื่องของการขยายผล เน้นของเรื่องการถูกนำไปใช้ประโยชน์มากขึ้นนะคะ ครั้งนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของ stakeholders ที่เป็นภาคเอกชน ภาคอุตสาหกรรม ซึ่งเป็น user ของเทคโนโลยี รวมถึงภาคสังคมด้วยนะคะ ในการนำเทคโนโลยีมาใช้ค่ะ
ครับก็ตามที่ท่านผู้อำนวยการนาโนเทคดร.อุรชาได้พูดเมื่อสักครู่นะครับ ผมคิดว่าในฐานะนาโนเทคที่เป็นหน่วยงานชั้นนำในการที่จะช่วยเอานาโนเทคโนโลยีเนี่ยไปใช้ประโยชน์กับประเทศนะครับ ทั้งประโยชน์ในมุมของเขาเรียกว่าเทคโนโลยีพื้นฐานที่ไปช่วยเทคโนโลยีอื่นๆ ให้ทำงานได้ดีขึ้น แล้วยังมีในส่วนที่ นาโนเทคโนโลยีเองเนี่ยไปใช้ประโยชน์โดยตรงทั้งภาคอุตสาหกรรมนะครับทั้งภาคธุรกิจแล้วก็ช่วยในการแก้ปัญหาของพื้นที่ด้วยในสังคมในทางพื้นที่ด้วยนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องเดินนะครับอีกหมวกหนึ่งของ หน่วยงานของผมเองที่จะทำงานร่วมกับนาโนเทคครั้งนี้นะครับคือสอวชนะครับสอวชเราก็เป็นหน่วยงานที่ทำนโยบาย ในภาพใหญ่ของประเทศนะครับเราเป็นเลขานุการของสภานโยบาย การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมเราดูทั้งเรื่องอุดมศึกษาคือการสร้างคนในมหาวิทยาลัยทั้งหมดเราดูทั้งนโยบายทางด้านวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมซึ่งทำงานสนับสนุนท่านประธานสภานโยบายคือท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ท่านจะเป็นที่ท่านเป็นประธานสภานโยบายพูดง่ายๆว่าเราจะนำเทคโนโลยีโดยเฉพาะนาโนเทคโนโลยีเนี่ยไปบอกรัฐบาลนะครับว่าเทคโนโลยีนี้มีความสำคัญยังไงนะครับและเราจะต้องเดินยังไง ผมขออิงถึงคำพูดของท่านประธานกสวประธานกองทุนบวนนะครับที่เรามีกองทุนวิจัยปีหนึ่งประมาณเกือบ 20,000 ล้านบาท ดูเหมือนงบประมาณจะมีเยอะแต่ถ้าเทียบแล้วกับการทำงานทุกๆเรื่องของประเทศเนี่ยก็ถือว่ามันไม่ได้เยอะแต่อย่างใดนะครับเราต้องเลือกเรื่องว่าเราจะลงทุนเทคโนโลยีอะไรนาโนเทคโนโลยีก็ถือว่า เป็นเทคโนโลยีที่มีหลากหลายนะครับ ครั้งเนี้ยเราคุยกับทางนาโนเทคว่าเราจะเลือกจุดเน้นเราจะไม่ทำทุกเรื่องเราจะเลือกที่จะตอบโจทย์ประเทศจริงๆนะครับแต่ตอนนี้ อาจจะยังไม่ถึงขั้นตอนที่ได้บอกได้ว่าเราจะเลือกทางไหนนะครับเพราะมันเป็นตอนเริ่มต้นของการทำงานอย่างวันนี้ครับหลังจากพิธี MOU นี้เราก็จะมีประชุมครั้งแรกทางทีมสอวชกับทีมสกับทางสนหรือนาโนเทคเนี่ยก็จะร่วมมือกันคิดกรอบว่าเราจะเลือกเรื่องอะไรกันแน่ตอบโจทย์อุตสาหกรรมอะไรกันแน่กลุ่มไหนกันแน่ที่เราจะเดินให้มันไปได้นะครับเพื่อเกิดประโยชน์จริงๆครับ
ต้องบอกว่าในคณะทำงานนะคะเรามีภาคเอกชนนะคะเข้ามาเข้าร่วมด้วยซึ่งก็คิดว่าในส่วนของภาคเอกชนเนี่ยค่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะให้อินพุตนะคะว่าในเรื่องของการยกระดับนะคะการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยมีความต้องการในด้านใดบ้างนะคะแล้วนาโนเทคโนโลยีจะเข้าไปได้อย่างไร ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือทางด้านสังคมนะคะก็ดร.สุรชัยก็พูดว่าไปลงพื้นที่ที่ลำปางเห็นเรื่องของเครื่องกรองน้ำนะคะเป็นส่วนหนึ่งของงานที่เราทำมานานแล้วในเรื่องของการนำระบบกรองน้ำนะคะที่สามารถจะออกแบบการกรองให้เฉพาะได้กับพื้นที่นะคะเช่นกรองโลหะหนักกรองพวกกลุ่มของสารปนเปื้อนทางเคมีหรือทางการเกษตรเป็นต้นนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นสองส่วนที่เราให้ความสำคัญทางด้านอุตสาหกรรมแล้วก็ทางด้านสังคม
ผมขออนุญาตเสริมในมุมของสอวชนะครับที่ร่วมทำงานกับนาโนเทคคือสอวชอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนาโนเทคโนโลยีโดยเชิงลึกยังไงครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยมีเครื่องมือที่เรียกว่า foresight การมองอนาคตเรา ดู เราดูระดับโลกด้วยนะครับเรียกว่าเราดูเทรนด์หรือแนวโน้มระดับโลกว่าโลกเนี่ยตอนนี้ถ้าเป็นกระแสของโลกเนี่ยเขาดูเรื่องอะไรบ้าง นะครับเราดูทุกมิติตั้งแต่เรื่องสังคมเทคโนโลยีเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่อง เรียกว่าเรื่อง politics เรื่องการ geopolitics ภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆพวกนี้เนี่ยเราดูเป็นกรอบก่อนแล้วจากนั้นค่อยมาดูว่านาโนเทคโนโลยีจะเข้าไปตอบโจทย์ในเรื่องไหนของระดับโลกนะครับต้องดูด้วย 2 นอกจากดูระดับโลกในภาพใหญ่งั้นเนี่ยเราก็ไปดูด้วยว่าทั่วโลกเนี่ยเวลาเขาเดินเรื่องนาโนเทคโนโลยีโดยเฉพาะประเทศชั้นนำเนี่ยเขาเดินไปเรื่องอะไรอยู่ถึงไหนแล้วเพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงเร็วครับมันอาจจะไม่ใช่เหมือนกับ3แผนที่เราทำผ่านมานะครับอันที่3เราไปดูด้วยว่าตอนนี้มีการลงทุน มีการใช้งานในภาคโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมภาคเอกชนอะไรบ้างเพราะผมคิดว่าตรงนี้เป็นตัวที่จะต้องตอบโจทย์ประเทศจริงๆแล้วก็วันนี้ก็มีพี่ๆที่มาจากภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมนะครับที่ มีคนกระซิบผมนะครับว่าได้ใช้ประโยชน์จากนาโนเทคโนโลยีจริงๆในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมและสุดท้ายเมื่อกี้ดร.อุรุชาได้พูดนะครับเรายังไม่ลืมที่จะต้องช่วยสังคมช่วยท้องถิ่นด้วยในการโจทย์หลายๆอย่างเนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับนาโนเทคโนโลยีไม่ใช่เป็นเทคโนโลยีพื้นฐานหรือเทคโนโลยีแพลตฟอร์มแต่อย่างเดียวต่อไปแล้วเป็นเทคโนโลยีที่สามารถไปตอบโจทย์ แก้ปัญหาที่ท้องถิ่นหรือสังคมเจอเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างของเทศบาลนครลำปางเป็นต้นที่ไปช่วยเรื่อง
กรองน้ำ
น้ำการกรองน้ำเป็นต้นนะครับจริงมีอีกหลายอย่างนะครับที่เป็นงานของนาโนเทคเนี่ยที่ออกสู่ตลาดแล้วก็ออกไปช่วยในการแก้ปัญหาสังคมแล้วนะครับ
ก็เรามองในเรื่องของ หลังจากที่มีการทำโรดแมพแล้วนะคะก็จะเป็นภาพที่เราจะดูบริบทของประเทศด้วยในเรื่องของความพร้อมณเวลาปัจจุบันนะคะหลายๆอุตสาหกรรมที่ในต่างประเทศอาจจะทำแต่ว่าความพร้อม Ecosystem ในประเทศไทยอาจจะไม่มีก็อาจจะเป็นเรื่องนึงที่เราไม่เลือกที่จะหยิบทำนะคะเราเลือกเรื่องที่ประเทศไทยมีความพร้อมนะคะแล้วก็มีเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่สามารถตอบรับได้ก็จะเป็น2ส่วนที่คงจะต้องดูคู่กันไปค่ะในการทำแผนที่นำทางครั้งนี้คิดว่าครั้งนี้เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการทำงานเป็น working group นะคะ 2-3 ครั้งแล้วก็จะมีการเปิดในส่วนของประชาพิจารณ์ด้วยนะคะในช่วงที่เป็นประชาพิจารณ์นี้ก็คงต้อง ขอทุกท่านนะคะที่สามารถให้ input ได้ก็เข้ามาร่วมนะคะให้ความคิดเห็นแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะเพื่อช่วยกันพัฒนาตัวแผนที่นำทางนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ผมยืนยันว่าตอนนี้เท่าที่สวช.เราทำงานนะครับโดยเฉพาะที่เราเห็น ความต้องการของภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมเนี่ยตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนละ เมื่อก่อนเนี่ยการทำวิจัยพัฒนาต่างๆ อาจจะดูเหมือนไกลตัวหมายถึงเมื่อก่อนแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าภาคเอกชนที่ต้องทำธุรกิจหรือกระทำสินค้าออกมาขายเนี่ยต้องการเทคโนโลยีหลายๆอย่างอย่างมากนะครับ บางส่วนท่านมาหาเราเองด้วยซ้ำผมคิดว่าจุดนี้จะเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้นาโนเทคโนโลยีของเราเนี่ยเกิดการใช้ประโยชน์จริงๆ ผมก็อยากให้ทางพี่ๆสื่อมวลชนได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่านี่มันเป็นการทำเพื่อตอบโจทย์ประเทศจริงๆ ไม่ได้ทำเพื่อตอบโจทย์นักวิจัยหรือทำโจทย์เพื่อการตีพิมพ์แต่อย่างเดียวนะครับ อันนี้เพื่อทำเพื่อตอบโจทย์กับประเทศจริงๆขอบคุณครับ